Hello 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 xin chào xin chào everybody นี่ขนาดบอกน้องๆแล้วบอกว่ามาแค่ทานข้าวเย็นแต่งเบาๆกัน เบาๆ <laughs> ชุดเบาๆเบาๆของทุกคน
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาดูสาวๆ Miss Grand Thailand 2023 in Vietnam นะคะ วันนี้สาวๆ ทั้ง 8 คนนะคะ ก็มาทานข้าวเย็นนะคะ กับบอสณวัฒน์นะคะ หรือว่าดินเนอร์นะคะ วันนี้นะคะสาวๆ ก็ได้มีการรับประทานอาหารนะคะ พร้อมด้วยแลกเปลี่ยนนะคะ เทคนิคยอดขายต่างๆนะคะ ผ่าน Affiliate นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจบจากรับประทานอาหารนะคะ เราก็จะมาวิเคราะห์กันนะคะว่าใครจะเป็นควีนภาคนะคะ ใน 8 คนนี้นะคะ ก็คือเดือดมากเลยนะคะ ในเวียดนามนะคะ ก็คือมีภาคเหนือ กลาง ใต้ อีสานมาครบทั้ง 4 ภาคเลยใน 8 คนนี้ ใครจะเป็นหนึ่งในควีนภาคแต่ละภาคกัน เรามาวิเคราะห์กันได้เลยค่ะ
Hello xin chào xin chào everybody กับบอสแล้วก็น้องๆของเราวันนี้ชุดจัดเต็มกันมากเลยแต่ละคนเนี่ย
ตอบที่
โชว์ได้ไหม
พูดมาไม่โชว์เลย
อ่ะโชว์เลยโชว์เลยอ่ะทุกคนโชว์เลย Affiliate ว่าแบบได้ทั้งหมดเท่าไหร่ตอนนี้
ไม่ให้คนนี้โชว์คนเดียวก็ได้
อ่ะ
คนนี้ เอายอดรวมนะ เอายอดรวม
ทุกคนลองทายดิว่าสแตมตอนนี้ยอดจะได้เท่าไหร่
ชอบเรียกสแตมเป็นสตังค์
<laughs>
ในไลฟ์เป็นสแตมสตังค์สแตมสแตม ยัง
แอบดูแอบดูเดี๋ยวมาแอบดูของสแตมกันเดี๋ยวสแตมพร้อมแล้วเดี๋ยวมาโชว์พร้อมกัน นี่มีคนบอกว่าทำด้วยค่ะบอสได้เลยครับแอบไปที่ตอนนี้ โอ
พูดมองไม่เห็น
้ โอ้โห
ฮะ เท่าไหร่
โอ้โหอันนี้แค่เวลากี่วัน
นี่คือเงินจริงๆก็เนี่ยตั้งแต่เริ่มกันนะ
โอ้โห ไม่ถึงเดือน เทีย โอ้โหเทีย159,000โอ้ เอลซ่าตอนนี้ได้เท่าไหร่เอล โอ้โหเอลซ่า110,444 บาทโอ้ เว้งเป็นไงบ้าง โอ้โห 119,000 อันนี้คือโต๊ะแบบคนรวยว่าที่เศรษฐีนีกันทั้งนั้น อาใบพลู
หาเป็นไหม
113,644 โอ้โห อ่ะ ไผ่หลิว
ไปตามด้วยใบนา
116,000 ค่ะ
116,441 บาท ว้าว และสแน็ค
สุดท้ายนี่น่าจะเยอะขึ้น
132,798 โอ้ แอบดูของเฌอเอมเมื่อกี้เห็นเปิดอยู่ โอ้โห 17,000
มึงจริงก็เก่งนะ
โอ้โห
ดอกไม้เข้าไปกี่ดอกอะ
<laughs> โอ้
พี่ได้สิงโตมาตัวหนึ่งเว้ยยังไม่
<laughs> เอลซ่าก็ enjoy นะลูกนะ <laughs> เป็นไก่ตุ๋นเนาะ <laughs> ใช่ เอาเฌอเอม enjoy เดี๋ยวก่อน <laughs> ยังไม่ได้ปัก นี่สแตมก็แบบ กินฉ่ำ เทลลี่ไปเข้าห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวมีคนถามว่าน้องไปไหนน้องเข้าห้องน้ำอยู่เดี๋ยวน้องมานะทุกคน กินเยอะๆนะสำหรับรูปสวยๆของน้องๆนะครับเดี๋ยวจะโพสให้ทุกคนได้ นะครับรับชมกันนะเดี๋ยวตอนนี้ให้น้องๆนะครับรับประทานอาหารก่อนนะครับ ใครถ้าเกิดสนใจ F บัตรก็สามารถ F ได้เลยนะ F กันด้วย โอเคครับ โอ ใช่ทุกคนบ๊ายบาย อ้าวใบพลู วาเนสซ่าเอาด้านนี้เอลซ่า <laughs> กำลังเข้าพักเลยเฌอเอมโอ้โหกินอร่อยเลยสแลมตุมโอเคบ๊ายบายครับทุกคน thank you
มาค่ะภาคแรกนะคะเริ่มต้นที่ภาคที่มีผู้เข้า รอบ 8 คนนะคะที่มาเวียดนามมากที่สุดนะคะคือภาคอีสานนะคะเริ่มต้นด้วยไผ่หลิวเลยนะคะไผ่หลิวมิสแกรนด์นครพนมนะคะไผ่หลิวนะคะเป็นอีกคนหนึ่งที่น่าจับตามองและเป็นตัวเต็งนะคะเรียกได้ว่ามาเป็นเบอร์ต้นๆเลยนะคะบางโพลบางที่นะคะหรือว่าบางเพจนะคะให้ไผ่หลิวเป็นอันดับหนึ่งตอนนี้เรียกได้ว่ายืนรอจับมือเลยนะคะ ทำยังไงนะคะวันนี้นะคะในการมาที่เวียดนามมีมาถึง3จังหวัดนะคะที่เป็นภาคอีสานเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นสแน็คนะคะมิสแกรนด์เล ย แล้วก็เอลซ่านะคะ เอลซ่าก็น่าสนใจนะคะ เป็นคนหนึ่งที่แฟนนางงามรักนะคะ แล้วก็มีด้อมนะคะ เป็นจำนวนมากนะคะ เนื่องจากมีการติดตามมาโดยตลอดนะคะ แล้วก็มีการให้กำลังใจมาโดยตลอดนะคะ กับเอลซ่า ทั้ง 3 คนนี้ใครจะขึ้นเป็นอันดับหนึ่งนะคะ หรือว่า 2 จังหวัดนะคะ ที่จะจับมือเข้าใน top 10 นะคะ จะเป็นจังหวัดใดนะคะ ใช่ 3 จังหวัดนี้หรือเปล่านะคะ ค่ะ มาค่ะ ภาคกลางนะคะ ภาคกลางมาเวียดนามถึง 2 จังหวัดด้วยกันนะคะ คนแรก วาเนสซ่า เวงนะคะ มิสแกรนด์สระบุรี วาเนสซ่า เวงเป็นคนแรกที่มงนะคะ แล้วก็มีเวลาเตรียมตัวนะคะ มาเป็นระยะเวลานานนะคะ น้องก็พูดมาโดยตลอดนะคะ คนแรกมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีก็คือมีเวลาเตรียมตัวนาน ส่วนข้อเสียจะทำอย่างไรให้ตัวเองติดกระแสมาโดยตลอดตั้งแต่มงครั้งแรกจนถึงปัจจุบัน ซึ่งวาเนสซ่า เวงนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ น้องสามารถที่จะเกาะกระแสให้ตัวเองกระแสไม่ drop นะคะ จนถึงปัจจุบันน้องก็ยังกระแสดี และทำยอดขายทะลุเป้า 700,000 ขึ้นไป และได้มาเวียดนามกับบอสนะคะ แล้วก็ performance ในการอยู่เวียดนามก็ค่อนข้างดีด้วยนะคะ เตรียมตัวแต่งหน้าเองนะคะ แล้วก็ลุคเสื้อผ้าหน้าผมดีดูแลตัวเองได้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับเวงด้วยนะคะ คนต่อไปนะคะ มิสแกรนด์ลพบุรีเรียกได้ว่ามาแรงแซงทางโค้งทุกคนเลยนะคะ ยอดขายตอนนี้ปังมากนะคะ ทะลุ 1 ล้านไปแล้ว และได้ยอด Affiliate นะคะ ส่วนแบ่งจากการขายสินค้าของแกรนด์นะคะ อยู่ที่ 170,000 บาทแล้ว ดีใจกับน้องสแตมด้วยนะคะ น้องสแตมก็มีเส้นเรื่องที่น่าสนใจและมีคนสนับสนุนและติดตามเป็นจำนวนมาก น่ากลัวนะคะ อีกจังหวัดหนึ่งนะคะ เรียกได้ว่าสแตมเข้าลึกแน่นอนนะคะ ปีนี้เป็นกำลังใจให้กับภาคกลางทั้งสองคนด้วย ใครจะมาเป็นอันดับหนึ่ง ต้องคอยดูกันนะคะค่ะ มาต่อกันที่ภาคเหนือเลยนะคะ ภาคเหนือได้มาเวียดนามกับบอสถึง 2 จังหวัดเลยนะคะ ก็คือเฌอเอม มิสแกรนด์ลำพู ค่ะ แล้วก็อีกจังหวัดหนึ่งนะคะ ใบพลู มิสแกรนด์ พิจิตรค่ะ ทั้งสองจังหวัดนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าโดดเด่นไม่แพ้กันเลยนะคะ คนแรกเฌอเอมนะคะ ในอีเวนท์ที่ผ่านมานะคะ ก็ทำได้ดีทุกๆอีเวนต์เลย โดยเฉพาะอีเวนต์ล่าสุดนะคะ ที่เป็นอีเวนต์เกี่ยวกับ talk เรื่องการเมือง ซึ่งเฌอเอมก็ทำเป็นไวรัลนะคะ ทั่วโซเชียลไปหมดเลยนะคะ โดยเฉพาะ TikTok นะคะ ก็ได้มีการนำคลิปน้องเฌอเอมนะคะ ที่ได้มีการซักถามพรรคการเมือง แล้วก็เป็นคำถามที่น่าสนใจเป็นอย่างมากเลย ทำให้เป็นไวรัลไปทั่ว TikTok และน้องก็ได้มีการเทรนนะคะ ในส่วนของที่น้องนะคะ คิดว่าจะด้อยไปกว่านางงามคนอื่นๆ อาทิเช่นเรื่องการเดิน เรื่องจริตนะคะ นางงาม การโพสท่าต่างๆ น้องเฌอเอมก็เรียกได้ว่าได้ปิด กลบจุดด้อยนะคะ มาจนถึงวันนี้ก็มีเสียงชื่นชมนะคะ จากหลายๆฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นเพจนางงามต่างๆ หรือว่าช่องนางงามก็ได้มีเสียงชื่นชมน้องเฌอเอมเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ สำหรับอีกคนหนึ่งน้องใบพลู เรียกได้ว่าเป็นม้ามืดเลยนะคะ ที่ได้มา Vietnam กับบอสในครั้งนี้ ไม่คิดเลยนะคะว่าน้องใบพลูจะสามารถทำยอดขายได้ ถึง 700,000 นะคะ ก็เลยนะคะเพจนางงามเนี่ยเรียกได้ว่าหันมามองนะคะว่าน้องใบพลูเป็นใครมาจากไหนนะคะ น่าจับตามองเป็นอย่างมากสำหรับภาคเหนือ ใครจะเป็นควีนภาคเหนือ ใครจะจับมือเข้าท็อป 10 ต้องมาดูแล้วก็ให้กำลังใจกันนะคะ ค่ะ และจังหวัดภาคใต้นะคะ เรียกได้ว่ามาแค่จังหวัดเดียวนะคะ ได้มา Vietnam กับบอส คือน้องเทีย มิสแกรนด์ภูเก็ตนะคะ น้องเทียนะคะ เรียกได้ว่าลอยลำเลยนะคะ มาที่ Vietnam กับบอสเพียงแค่คนเดียวของภาคใต้นะคะ เรียกได้ว่าน่าจะ เข้าท็อป 10 แน่นอนแล้วนะคะ น้องเทีย ทั้งทีมก็แข็งแกร่ง performance ส่วนตัวน้องก็ดีนะคะ การพูดการ posture ต่างๆ การแต่งตัวแต่งหน้าเสื้อผ้าหน้าผมดีไปหมดนะคะ New Confirm และการันตี to การันเตอร์เลย เข้าท็อป 10 อย่างแน่นอน ส่วนท็อป 5 ต้องไปดูที่หน้างานอีกครั้งหนึ่ง เป็นกำลังใจให้กับทีมภูเก็ตภาคใต้ น้องเทียด้วยนะคะ ค่ะสำหรับการติดตามนะคะทีม Best Seller นะคะทั้ง 8 คนที่ได้มาทำกิจกรรมที่เวียดนามกับบอส วันนี้ก็ครบถ้วนแล้วนะคะสำหรับในวันพรุ่งนี้นะคะบอสประกาศว่าใครจะเป็น Best in Swimsuit in Vietnam นะคะเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งกับนิวนะคะในวันพรุ่งนี้ฝากติดตามด้วยนะคะแล้วก็ขอขอบคุณนะคะที่ support ให้นิวได้มี Subscribe ใกล้จะถึง 2,000 แล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับนิวด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ แล้วก็วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ